นั่นเดี๋ยวจะเบิ่งเดินตอนเช้าแม่เฮาเสิร์ฟน้ำน้ำให้เฮา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเอฟซีทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับส่องสานีป่าพี่น้องเอ้ย
คือหลายแต่ปกติคือบ่ได้ปานนี้
พี่น้องก็คือสิตื่นหัวสนีอยู่แล้วเนาะ อันนี้สนีไปไปมาร์กผมพี่น้อง เพราะว่าผมน่ะมันเสียหลายเนาะวีจนไม่อยากได้พี่น้องเอ้ยก็มันเกาะมันหยงกันมันพันกันน่ะ แต่ว่ามันแห้งเกินเนาะสนีก็เลยไปมาร์กไว้แล้วก็เอาถุงยางไปคลุมไว้พี่น้องเอ้ยอีกสักชั่วโมงหนึ่งจะสิไปล้างตอนนี้เขาก็สิเฮ็ดอยู่ครัวกินซอย ยายจืดยายจืดลาบเท่าพี่น้องเอ้ยยายจืดได้เท่ามา เอ้ฮะสิเปิดให้
สบายดี สบายดีพี่น้อง
น้องนามาเป็นตากล้องให้แน่ ป้าพี่น้องเท่าอัน อู้พี่น้อง
เพื่อล่างเข้า
ป้ายายไปเอามาแต่ไซคือหลายแท้ค่ะ
ขอบคุณพายไกลๆผม
อืมถูกเสือเสือในยายกะจะลงมาหอดแขนละพี่น้อง
มันบ่อยู่ร้อย
โอ้ย
เมื่อแล้ว
<laughs> ได้เท่าจนว่าเต็มกระตาน้อยอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังล่างอยู่สร้างเพิ่นอยากกินลาบเท่า ที่ว่าเพิ่นไปเอาน่ะจักแม่นบ่แม่นเนาะ แม่นอยู่บ่ลาบอยากกินลาบเท่าอยู่บ่
โอ้ยน้องบิวอันนี้ทางก็อยากกินลาบเท่าอยู่บ่
แม่นเอิ้นถามพ่อน้องบิวว่าซั่น
ทำมาเฮาบ่ดังแล้วก็บ่ได้ยิน
นี่ เฮาก็สิซอยหอยก่อนนะพี่น้องเด้อซอยหอมพี่น้องเอ้ยหอมเปหอมบวกยังบ่มีเฮ้ยไปเก็บไปเก็บ
เอาลงลง
รับภาษา
อ่าพี่น้องตัวนี้ขี้ลายแห่งขี้ลายตื่มเนาะพี่น้องเนาะอืม เฮาสิ ซอยหัวสังไข่ซอยเท้าแม่พี่น้องเอ้ย
ซอยน้อยๆเด้อบ่แม่นสิตักกินเหนียงได้
ซอย ซอยกันจังสิได้ ซอยกันจังสิได้กินไวพี่น้องคันเฮาบ่ซอยกันมันก็น่าได้กินไวเนาะ
อืม
บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย
ท่านบ่แม่จื้นกินผู้เดียวก็บ่ให้ไผซอย
แบบว่า แบบนี้แหละบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องแบบว่าวิถีชีวิต การการแบบว่าใช้ชีวิตเนาะ ก็แบบว่าหาอยู่หากินตามป่าตามโคกตามหนองคลองบึงนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอหามาเช้าก็กินเช้าพอหามาเที่ยงก็กินเที่ยงหามาแลงก็กินแลงพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อละวัน
ด้านนี้สนี่ก็ไปหาสอนเมื่อวานก็ได้
ก็อยู่ไปนี่แหละ เมื่อวานเนี่ยสนี่ก็ไปหางมปลาก็มียายจื้น เป็นตากระบาบลานสาวละละอันลานสาวหนองทรายพี่น้องเอ้ย และจุดตามขี้ตมน่ะตอนไปหากับว่าม่วนเซยแหละพี่น้องเอ้ยแต่พอเบิ่งในรูปในภาพโอ้ยแบบตากระบาบลานเด้ว่ะ ร้านเพิ่นตุ้งจุงจุงจุงอยู่อยากได้แห้งพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังกินเนาะลานสาวกันนะ
หนาวก็หนาว
เทิงหนาวแน่ เทิงอยู่ในขี้ต้มแน่ค่ำแน่มาว่านเนี่ยเป็นยายจื้นเป็นหัวหน้าพาไปพี่น้องว่าน เพื่อมาหอดเฮือนก็โอ้ยข้ามจนบ่เห็นหนหูพี่น้อง อันอุ้มอองกันมาก็ถึกกับน้องแก้มบุ๋มกันนะบ่าวต้าน น้องต้านเฮา น้องต้านเฮาเพิ่นก็ขยันพี่น้อง เฮาก็หักก็แพงเพิ่นคือน้องคือนุ่งนี่แล้วน้องต้านก็ได้ บ่ได้คิดแบบอย่างอื่นนะพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่ก็สิเฮ็ดอัน เมนูลาบเทาให้สร้างกินเมื่อนี่ ก็บ่ทันได้ได้ไปไสดอกพี่น้องเฮาว่าสิไปเยี่ยมย่าแม่น้องแก้มบุ๋มอยู่ หักพุ่นแหละกินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นแหละเบิ่งส่งนี่จังสิได้ไป ตอนนี้ก็ ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเพิ่นกินก่อน <coughs> ยายจื้นก็ยังล้างอยู่พี่น้อง
อ่างเขา
ล้างสะอาดได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าการที่ว่าเฮาอันลาบเทานี่ คือคืออยู่เฮือนสนี่เนาะสนี่สิต้มคักแน่บ่ได้จังลาบ
น้อง
ตอนนี้เฮากำลังผักหอยพี่น้องเออผักเท้าไหม ผักหอย <laughs> พี่น้องเอ้ย
เคยคืนแล้วเห็นพอน้องบิวแนมเบิ่งเคยคืนเว้ย
ป้า ผักหอยว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
ผักเท่าแท้ๆก็ว่าผัก <laughs> ผักเท่าแท้ๆก็ยังว่าผักหอยตายแหละกู
<laughs> ผักหอยว่าสั่น
จะเอื้องแน่น้อยนึง
อันนี้เนี่ยคือสนี่เนี่ยสิบ่อยากปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
ขั้นเป็นสันขั้นสนี่นะต้องว่าพีชแบบนี้แหละพี่น้อง ตัวตนสนีแท้จริงค่ะ
นี่เพิ่นบ่อยากเต็มจังหน่อยเด้อพี่น้อง
ก็อยากเตรียมจักหน่อยพี่น้อง แต่พอจะบ่มีผู้ใดเอาสนีนะพี่น้องเนาะ อันนี้ล่างแล้วแล้วแม่
อ้าว
นานแล้วนะคะ เอาก็ซอยเนี่ยไปที่เรียบร้อยพี่น้องกำลังเริ่มเห็ดนะพี่น้อง
โอ้ย
ใส่เป็นนัวลงไป นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
เอาผ้ามาใส่พี่โน่เลยนะลูกเอ้ย เดี๋ยวถึงเลยเด้
นี่ข้าวคั่วใส่ซีละลายได้ไหมมันจังหอม
ข้าวขัวก็ตั้มบ่ได้สงสัยเสียน
บริขาดองอะไร
บ่ข้าวขัวเนี่ยสงสัยสิเอาโคกไว้อยู่ตารางสิเดสากลงไปใส่นะเดี๋ยวนี้
โอเค
จังมันบ่ละเอียดนี่
ให้มันหมูชนะ
โอ้ซานี่นี่เฮ็ดคักโพดพี่น้องเอ้ย
ใครเป็นคนตามเด้แม่แม่น้องอันเนยเป็นคนตามบ่แม่เฮาบ่ได้ตามเด้อ
บ่ได้ตามบ่
เลี้ยว ไอ้สิบ่ได้ตาม บอกพี่กับแม่น้องอเนยเด้อตามเด้อไว้ก่อนเด้อค่ะ นี่พี่น้องเอาข้าวคั่วบักพริก แป้งนัวพี่น้องลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยายจื้นกับคนแกงถิ่มน้ำโอ้ยตายแหละ
โอ้ย <laughs>
ได้สิได้กินจากเถื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง
เบิ้งแม่ยายชื่อเสียปนใส่
แม่ป่นนะบ่ต้องใส่
บ่ใส่บ่
บ่ว่าให้เพิ่นกินต่างหาก้
โอ
แค่ว่าเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นกินป่นเนาะพี่น้อง
เพิ่นบ่ให้ใส่ป่นเลยพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาที่ว่าเฮาไปหามาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปหากับแม่ใหญ่จืดนั่นแหละเนาะ
อืม
อันนี้นี่พี่น้องเพื่อนครัวกะ
โอ้โหยังมันเหี่ยวไปแล้ว
นี่พี่น้อง
มันคั่วกะ หกเลยเครื่องหกเครื่องห้อมเลยพี่น้องกะยามัน
อยู่ตาม อยู่ปะฮะแหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกำลังเอาหัวหอยหอมลงไป นี่ เพื่อนครัวบ้านนอกบ้านนาค่ะพี่น้องเอ้ยนอกกับนอกคักนอกแหน่
เบิ่งเห็นดาวบ่
<laughs> แมน พี่น้องกะเอ้ายายจืดมันคือขอลงหักแท้นะยายมันบ่เบิดบ่ยาย ป้าด พี่น้องก็คือสิกินฮอดตอนนั้นยังน้อยอยู่ดอกเนาะ
มามามากิน
แบบว่ากันแบบว่า แบบว่าตอนสมัยตะกี้นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านเฮายังสมัยอันสมัยโบราณอยู่
ลาบเท้าเด้อใหญ่ลาบเท้าเด้อ
แต่ว่าพี่น้องก็คือสิคิดฮอดสมัยตะกี้เนาะ ว่าคือสิเป็นแบบนี้แหละเฮือนครัวอีหยังก็ได้
เออลาบเท้าในห้องกุ้งกุ้ง
จักแล้วลูกเอ้ยแต่เพิ่นบ่ลำบากคือเฮา
นี่ไปเอาขึ้น
เพิ่นบ่ลำบากคือเฮาบ่ได้เป็นในนี่ได้ลูก
บ่อ๋อโดย
อืมเจ้าสิไปเว้า
จังซั่นบ่ยาย
โอ้ย
โอ้ยายสิตามต่อบ่น่ะ
ตามโต
อืม นี่พี่น้อง โอ้ สีมือรสยายจื้นพี่น้องเอ้ยก็สิแซ่บสินัวอยู่ดอกเนาะ
ใส่ข้าวคั่วก็ตำบ่ได้
แม
พี่น้องเอ้ย
่ น ยายจื้นลงมือเฮ็ดเองเลยพี่น้อง
บ่แรงโทษเลย
ความแซ่บเนี่ยบ่ต้องใช้บ่น้อยหนาอยู่ความแซ่บน่ะ
ปลา โอ้ เราเห็ดแล้วจังเก็บ บ่ไล่เขาไล่เห็ดกินแล้วเขาบ่ได้เลย ทำแห้งเขาแห้งเขาเลย
โอ้ยหัวพอแล้วนะพี่น้องให้ก็น้องอเนย
ระวังงาน ตำตำตาเด้อ
หมดหมดตำบักผิกกับพี่น้องเอ้ย เออ ตำข้าวคั่ว
เบื่อยัง โอ้ยพี่น้องอย่าพาเบื่อพาหนายแม่ยายจื้นเด้อพี่น้อง แม่ยายจื้นก็บ่ได้ร่ำเฮิงเติบเลย บ่ได้ร่ำเฮิงเติบเลยพี่น้อง
อย่ายายอย่าอย่าล่ำได้จังหน่อยอัน น้ำลายสิลงไปในอัน ลาบเทา
ให้น้ำลายลงหลาบเท่าบ่
แมน
พี่น้องเอ๋
<laughs> <laughs>
โอ้ ยนาง สังบัดยากดอกกระโดผู้ใดร้อย
ผู้บ่าวมาแต่ไสน่ะ ผู้บ่าว
ผู้บ่าวบ้านใด
กับบ้านนี้แล้ว
ว่าบาปน้ำ ย่างขึ้นมาเห่า
ฟังเสียงดูฟังเสียงผู้บ่าว
โอ้ยสังบัดยากดอกกาดอกทั้งหมากพริกทั้งเกลือพี่น้องเอ้ย
เกิดกูละหามแต่เช้ามึงมาแต่สาย เห็ดข้างกูนะ
ผู้ใดเดโนตำสร้างบ่มีดอกแห้งแท้ แม่ใหญ่เจือน พันดอกเฮ็ดกิน ทั้งวัดตำกระเบือพร้อมไผเดโน กระบอสวย โอ้ยข้องโลดเด้อขั้นว่าคำแลมือข้องโลดสิได้กิน
หาบอยนะ
ย้อนว่าเฮ็ดดอกบ่อแล้วแจ้วกะแน่บ่ทันตำ
บ๊ายบายพามันแก่เขา
พี่น้องเอ้ยลำพอได้หอมปากหอมคอ พี่น้องเอ้ยคันแม่ยายจื้นไปเป็นหมอลำนี่สิมีผู้พังอยู่บ่พี่น้อง
มี
แม่ยายจื้นขอถามบางนี่ สิมีผู้พังแม่ยายจื้นอยู่บ่
ไม่ใหญ่เจ้านี่ต้องเล่นแก้มตลกนำ
เด้อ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  เด้อพี่น้องคัน อันแม่ยายจื้นสิล่ำโศกเบิ่งอันสมุดปรินลำเรื่องนะ สมุดไปอันลิ้นลำเรื่องนะแม่ยายจื้นสิล่ำโศกเบิ่งบาดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลาบเข้าก็ไว้นี่สะโกนไม่เป็นไรนะไว้เป็นไรนะจ๊ะ โอ้ แล้วมาบาดนี้เลือดใจเด้ โอ้ยนาง
อืม
อันนี้ว่าสิเดินดงดงเขาปูปลาเลาลอดปลาเลา
โอ้ยบ่ายแล้ว หิวข้าวแล้วแม่จื้น
ไปหาโน ลูกแลเต่าสิไปเศร้าอยู่มองใด ก่อนสีเข้าดอกป่าไม้ดงใหญ่เจ้าไผ่นาพี่น้องเอ๋ย อันนี้ลิ้นลิ้นลำเรื่องเพิ่นสิเข้าป่าไม้นะตอนเพิ่นสิโศกเสาเข้าป่าไม้พี่น้องเอ๋ย อุ้ยแม่ยายจื้นกาสิมาลาบเท่า
เป็นไง
อืมคักคักคัก
แซ่บบอ นี่พี่น้องกับข้าวกับน้ำให้สร้างกินตอนยามถึงเที่ยงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องชะนีป่าในเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี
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 โอ้เมนูตำ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยายจืดก็ได้ตำหมักอัน ตำหมักโมน้องน้องอันอันแม่น้องอันนั้นก็ได้ตำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยอ้าว
กินกับข้าวพี่น้องเอ้ย ตำหงใส่มะขามเปียกแซ่บ
สำสิแซ่พี่น้องเอ้ย